สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LookBazChannel ค่ะ วันนี้เราก็อยู่ด้วยกันในเกม MOBA บนมือถือ นั่นก็คือเกม Mobile Legends Bang Bang ที่วันนี้ลูกบาสจะมาลองเล่นครั้งแรก จะเป็นยังไงไปดูกัน แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเล่นกันนะคะ วันนี้เขามาพร้อมกับการ collab กับอนิเมะชื่อดังจูจุสึไคเซ็น มาพร้อมกับ 4 ตัวละครโคตรเท่เลย โกโจซาโตรุ
少し乱暴しようか。
อุ้ย โกโจว่าน่าได้เลย ตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายน จนถึงวันที่ 29 มิถุนายน 2567 ผู้เล่นจะสามารถสะสมแต้มโมเรลได้โดยการล็อกอิน ทำภารกิจในเกม เมื่อสะสมคะแนนถึงระดับที่กำหนด สามารถรับรางวัลในรูปแบบของโทเค็นคำสาปจากจูจุสึไคเซ็นได้ โดยภารกิจของกิจกรรมนี้จะไม่ถูกรีเซ็ต เนื่องจากเป็นแบบต่อเนื่อง แค่เล่นเกมครบ 3 เกมในวันแรกก็รับโทเค็น 3 เหรียญไปเลย เล่นครบ 30 เกมสามารถรับโทเค็นได้สูงสุด 10 เหรียญ มูลค่าเทียบเท่า 500 เพชร oh my god และนี่ก็จะเป็นบรรดาเหล่าของรางวัลไอเทม มีเอฟเฟกต์วาร์ป มหาเวทผนึกมาร เอฟเฟกต์เกิด อุ้ยก็เท่แล้วก็มีเอฟเฟกต์สังหาร เนี่ยอันนี้โคตรเท่ Legendary ประกาศการสังหาร อิโมจิประกอบรูป ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้อนิเมะเรื่องจูจุสึไคเซ็นนี่ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเขามาถึง 4 ตัวละครด้วยกัน เห็นเขาว่าเคยมาแล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ นี่เป็นการกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ รอบนี้ใครทันห้ามพลาดเลย รีบเข้าเกมไปจัดกันได้เลยนะคะ กับกิจกรรมนี้
虎杖悠仁です。好みのタイプはジェニファー・ローレンス。
พบกับฟูชิงุโระเมงุมิ
行くぞ。
หล่อๆทั้งนั้นเลยอะ
少しでも多くの善人が平等を享受できるように。
และคุกิซาคิโนบาระ เมลิซา นักยิงเหรอระยะไกล
釘崎野原、喜べ男子、紅一点よ。
โอ้ยเตโยแต่เดี๋ยวเราจะไปลองลงแรงกันนะคะ อันนี้เป็นการลงแรงแรกของลูบาสเลยนะคะ จะเป็นยังไง จะรอดไหม จะไปโดนเขาตบหรือเปล่า แต่เราแรงน้อยอยู่ น่าจะไม่ตึง เปิดไมค์คุยกับเพื่อนได้ไหม เฮ้ยนี่ไงมีเปิดลำโพง ตอนนี้เวลาอัดคลิปของเราคือตี 4เปิดไมค์ปั่นใครจะมีใครพูดกับเราไหมเนี่ย ขอคนที่อยู่เลนทอง เราอยู่เลนอะไรอ่ะ ขาดเลนอะไรอ่ะ ขาดเลนนี้เหรอ เลนทองคือเลนอะไรวะ ต้องเลือกตัวไหนอ่ะ ไลล่า อันนี้ระยะไกลแน่เลย ที่ไลล่านี่ตัวนี้คือเป็นตัวแรกที่เราลองทดสอบตอนเข้าเกมมาโหลดเกมมา มันจะมีตัวละครให้เราเล่น3ตัว อันนี้คือตัวที่ลูมาเลือก เคยลองเล่นแล้วครั้งหนึ่ง รอดไหมเนี่ย เลนทองคืออะไรใครรู้คอมเมนต์บอกเขาหน่อยนะคะ ว่ามันคืออะไรหรอ ลองเปิดไมค์คุยกับเพื่อนไหม โล โลโลโลเฮ็ด อุ้ย เปิดไมค์ไม่ได้อ่ะเปิดไมค์แล้วเสียงมันไม่ เปิดไมค์ไม่ได้ว่ะ
โหลโหลได้ยินเปล่า โหลโหล
โหลพี่
โลโลได้ยินเปล่าพี่
เสียงเพลงโคตรดังอ่ะ
อุ้ย อะไรนะพี่
เสียงเพลงโคตรดังเลย
เออเสียงเพลงดังจริงแล้วกูอยู่เลนไหนวะพี่
อยู่เลนบนเลนบน
กูเปิดไมค์แล้วเสียงมันไม่เข้าหูฟังอะพี่
เฮ้ยไปมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
มันเปิดเฮ้ยคนเยอะว่ะ เฮ้ยสวยสวยสวย
เอ้ย ช่วยด้วยช่วยกูด้วยช่วยกู
สวยกูช่วยอยู่กูช่วยอยู่ เฮ้ยกูเปิดไมค์แล้วมันคุยไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูคิวได้เหรอเฮ้ยเอาอย่าดู บอกเลยครับว่าไม่ได้มาเล่นๆเปิดไมค์แล้วเสียงมันไม่ได้เข้าไม่ได้รองรับอันเนี้ยเชื่อมต่อการ์ดอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอะ เฮ้ยใครโดนวะ เฮ้ยสวยเฮ้ยทำไมฝั่งนู้น
ทีมเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเว้ยเนี่ย
มันกากจังเลยวะพี่ เฮ้ย เฮ้ยนี่ผมไม่ได้ใช้มือเล่นนะเนี่ยพี่ผมใช้ตีนเล่นอยู่
เฮ้ยเก่งอย่างวะ
ขนาด ผมใช้ตีนเล่นมันยังไม่ไหวกับผมอะพี่คิดดู พี่ว่าผมตึงปะล่ะ
ช่วยด้วย
เอาใครทำ
ใครอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยมันอยู่ในพุ่ม เฮ้ยเขาเอาบอทมาให้เราเปล่าวะ
ไม่น่าบอดนะ
ใช่เหรอทำไมมันเหมือนบอทเลยวะ
เรา เพื่อนกูไปไหนเนี่ยไอ้
เฮ้ยกูไปช่วยอยู่ เฮ้ยเราใครอยู่กับกู เอาแล้วทำไมเขาไม่ลงไปข้างล่าง พี่ชาย
ข้างล่างมันเลน
ไม่รู้ว่าแล้วเขาเล่นกันยังไงวะเกมนะ
ไม่รู้ว่าเดินมั่วไว้ตรงไหนว่างก็ไปตรงนั้นนะ
เขา เดินกันยังไงวะพี่ อุ้ยเป็นไงครับผมเนี่ยนักยิงปืนเก่าครับ
เอาดิเอาดิเพื่อน
ผมน่ะเฮ้ย ไม่มีใครเห็นเลยใช่เปล่านี่ผมมันนักแม่นปืนเก่าครับ
สวย พูดแหลงงง
เอง มาผิดแล้วเองมาผิด คนแล้ว เฮ้ยบอมมันจะแตกแล้ว ทำไมมันเหมือนบอทเลยวะ อุ้ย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 สวยครับองลงองลง 70นะครับ70เฮ้ยสกอร์คุ้นๆ ผมเปิดไมค์แล้วผมไม่ได้ยินเสียงเกมว่ะ ปิดก่อนปิดก่อน
ดังจัด
ทำไมมันเหมือนเสียงบังๆเลยวะ อุ้ย เอาเรื่อง
เอ้ยเองเล่นตัวอะไรวะ
เอาเรื่อง
You can always find your own path to be.
ไอยตัวเองมันชื่ออะไรวะ
เฮ้ยตัวผมชื่อไลล่าพี่ไลล่ามันเป็นตัวเหมือน carry ROV อะยิงไกลยิงไกล
อ๋อ
มันเป็นตัวที่ผม test ตอนเข้ามาเล่นแรกๆอะพี่ ตอนผมโดดโหลดเกม ที่มันทดสอบอุ้ยแล้วผมเอาจัดไง
เอามาดิเอาดิ ยกให้ยกให้ยกให้
อุ้ยทำไมมันกากจังวะพี่ฝั่งนู้นน่ะ
เอามัน ยิงมันยิงมัน
ผมว่า bot ว่ะ
มันไม่กล้าหรอกเราเก่ง
ใช่ป่ะยิงอันนั้นพี่ก็พูดถูก
เออ เอาโอ้โหบอทอะไรกดยอมแพ้
อ้าว
ไม่มีหรอก
ผมว่าไม่ใช่แล้วจริงจริงจริงมันเป็นไงครับแล้วใครจะไหวกับผมพูดแค่นี้เราใครจะไหวครับ วันนี้เย้เป็นไงครับนี่แค่ตาแรกนะครับพูดแค่นี้แมตช์แรกก็ทำได้ติดตามมากเลยนะเนี่ยรับดาวเพิ่มพิเศษไปเลย ไอเนี่ยครับ
ใครเตะกันเลยใครเตะกัน
อะไร เขาบอกว่าแมตช์แรกก็ทำได้ติดตามมากเลยนะเนี่ยมันชมอะระบบอะเฮ้ย
อ๋อ
บาข้างเฮ้ยเป็นไง13-0นะครับ
เวอร์เกิน
จริง